นะครับวัวจะได้ได้ลูกวัวอีกตัวแล้วครับ ไม่รู้ว่าแขนหรือขาโผล่ออกมาสองข้างละ ช่วยดึงได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ สงสารก็สงสารอยู่ ฝนก็กำลังจะมาวัวก็กำลังจะคลอดแล้วไม่รู้จะทำไง มือใหม่จะทำไงดี โลหัวออกมาอยู่ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ พวกวัว สงสาร คลอดออกมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ฝนก็ตกหนัก คลอดแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ตัวเมียครับแข็งแรงดี คลอดออกมายังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยกินนมแล้ว ลุกขึ้นมากินนมแล้วครับ สีเทา ตัวเมียนะครับ เสียดายตอนคลอดไม่มีคนถ่ายคลิปให้ ผมทำคลอดด้วยตัวเองเลย แต่แม่ยังไม่ค่อยยอมให้กินนมครับ ก็ยังแปลกใจอยู่